ครับ สวัสดีครับ ก็ช่องเกษตรพอเพียงเด้อครับ ก็ คลิปนี้ก็ สิมาเว้าถึงเรื่องใส่ปุ๋ยข้าวนี่ครับนี่ ช่วงนี้ก็สิมีแต่คลิปเกี่ยวกับข้าวนี่ครับ แต่ช่วงนี้ก็สิมาเว้าถึงการใส่ปุ๋ยข้าวครับ ไอ้ข้าวนี่ เราใส่ปุ๋ยนี่ช่วงประมาณ คือ บ่บ่บ่มีกำกำหนดระยะนะครับ คือสูตรตัวนี้มันแล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะครับ แต่ว่าสิเว้าถึงสูตรของผมเฮ็ดซุปีเนาะครับ ก็สามารถคุมหญ้าได้ดีแล้วก็ทนแล้งครับ นี่ครับสังเกตเบิ่งหญ้าหญ้าสิบ่ขึ้นนะครับ นานี่บ่เคยฉีดหญ้าเดะครับนี่ เห็นบ่ครับ ก็นานี่บ่เคยฉีดหญ้าเลยครับ นี่ครับ ปีนี้บ่ได้ฉีดหญ้าแม้แต่เทื่อเดียวครับ ตั้งแต่ก่อนหว่านก็บ่ได้ฉีด หว่านแล้วก็บ่ได้ฉีดครับ แต่ว่าหญ้าบ่ขึ้นครับ มันมีวิธีเฮ็ดครับ ทั้งการไถแล้วก็ใส่ปุ๋ยครับ ต้องให้สมดุลกันให้ถูกกันครับ คือ ปุ๋ยนี่บ่ครับ ผมสิใส่ช่วงใดก็ได้ครับ ที่ มันมีฝนตกมาจักเทื่อหนึ่งนะครับ พอแต่มีฝนตกมาจักเทื่อหนึ่งถึงตกบ่แรงก็ช่างครับ ผมสิเอาปุ๋ยมาใส่ครับ ปุ๋ยก็สิเป็นปุ๋ยยูเรียครับ ก็ปุ๋ยยูเรียมันก็แน่นอนล่ะครับ คือใส่แล้วมันสิซัดโตสิงามอยู่แล้วครับก็ข้อดีที่ว่าใส่ปุ๋ยยูเรียนี่ ก็คือ เราอย่าไปใส่หลายครับ ไร่หนึ่งนี่เราใส่ ประมาณสี่ห้ากิโลพอครับ ต่อต่อไร่หนึ่งนี่ครับ ประมาณสี่ห้ากิโลพอ นี่ผมก็ได้ใส่ไปแล้วครับ นี่ใส่ไปประมาณสิบมื้อแล้วครับนี่ ข้าวก็เปลี่ยนครับ สังเกตเบิ่งต้นข้าวครับนี่ มันสิแข็งเห็นบ่ครับ มันสิแข็ง เราเรา เราผลักไปซ้ายมันก็ดีดขึ้นคือเก่าครับ งอลงก็ดีดขึ้นคือเก่าครับ แล้วมันก็สิบ่เขียวเวอร์วังแรงครับสิบ่เขียวแบบดำมืดเลยเดะครับ มันสิเขียวพอดีเลยครับ แล้วต้นข้าวสังเกตเบิ่งมันสิแข็งแรงครับนี่ มันสิบ่อ่อนครับ ปกติถ้าปุ๋ยยูเรียน่ะถ้าเราใส่หลายมัน ไอ้ใบพวกนี้มันสิงอลงครับนี่ มันสิงออยู่จั่งซี้เลยครับ แล้วก็ปกกันเลยครับ ปกกันทั่วเลย ก็เราก็อย่าไปใส่หลายเนาะครับ ให้ใส่ประมาณสี่ห้ากิโลต่อไร่เนาะครับ แล้วคราวนี้ก็ต้นข้าวมันสิค่อยงามไปเรื่อยครับนี่ มันสิแข็ง ต้นต้นข้าวมันสิแข็งดีครับนี่ เห็นบ่ครับต้นข้าวมันสิแข็ง ใบมันสิตั้งเลยครับ สังเกตบ่ครับใบมันสิตั้ง นี่ครับ แล้วก็ หญ้านี่ มันใหญ่บ่ทันครับนี่ ถ้าก็ข้อดีของการใส่ปุ๋ย เราบ่ต้องไปกำหนดระยะว่า ต้องให้ฝนต้องให้มีน้ำแช่จั่งค่อยใส่บ่บ่เกี่ยวครับ เราใส่น้อยนี่ต่อให้ฝนรินใส่ก็บ่ตายครับข้าวนี่ นี่ครับ ใส่เลยครับ ปุ๋ยนี่เราใส่ กะว่าฝนตกมาจักเทื่อหนึ่งเราก็มาใส่เลยครับ แล้วคราวนี้ บ่ต้องถึงบ่มีน้ำเลยก็ช่างก็ใส่ได้คือเก่าให้แต่ดินมันซุ่มนี่ครับดินซุ่มๆนี่ใส่เลยครับ ก็สูตรผมก็เฮ็ดแนวนี้ซุปีเนาะครับ แต่ว่าข้าวผลที่ออกมาแล้วข้าวมันก็ นี่ครับคือที่เห็นในคลิปนี้ล่ะครับ ก็พึงพอใจเนาะครับ ว่าข้าวมันก็งามเติบอยู่ ก็ปุ๋ยก็ใส่บ่หลายครับ แต่ว่าใส่เทื่อละหน่อย นี่ครับรองพื้นผมก็ใส่ไร่ละห้ากิโลนะครับ เป็นปุ๋ยยูเรียคือกันรองพื้นใส่ห้ากิโล แล้วก็ มาใส่รอบสองอีกไร่ละห้ากิโลคือเก่าครับนี่นี่ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วครับข้าวก็เป็นจั่งซี้ครับนี่ ครับเริ่มแตกกอบางหม้องนี่ข้าวนี่มันห่างแรงนะครับ ข้าวนี่ปีนี้ผมหว่านห่างแบบชนิดที่ว่าย่างย่างแทบบ่เหยียบต้นข้าวนะครับ แต่ว่าสังเกตเบิ่งครับมันพอแต่มันใหญ่ขึ้นมามันแตกกอเต็มหมดเลยครับคราวนี้นี่ครับแน่นเปี้ยเลย ครับก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็มาบอก วิธีการใส่ปุ๋ย ว่าใส่แนวใดดีครับ แต่ว่ารอบที่สามนี่อย่าใส่ยูเรียเด้อครับ รอบที่สามรอบที่เราจะ ใส่ครั้งครั้งสุดท้ายนี่ครับรอบรอบที่สามรอบแรกก็รองพื้นเนาะครับ รอบที่สองก็นี่ครับใส่ช่วงประมาณฝนมานี่ครับ ฝนมาเอากะว่าคันสมมุติว่าฝนมาแต่น้อยมาเร็วก็ เอากะว่าข้าวมันขึ้นส่ำ ประมาณยี่สิบเซนนี่ครับข้าวสูงประมาณยี่สิบเซนนี่ให้มาใส่เลยครับ ปุ๋ยยูเรีย ไร่ละห้ากิโล ก็ มันก็เฮ็ดให้งามครับนี่ ครับแล้วก็รอบที่สามรอบสุดท้ายนี่ ให้เอาเป็นปุ๋ยแบบ หนักข้างหลังเด้อครับข้างหลังหลายๆนี่ครับมันสิมีสามตัวแม่นบ่ครับหัวท้ายกลาง ให้เราเอาหนักกลางๆหนักท้ายนะครับ เอาปุ๋ยแบบแนวนั้นครับยี่ห้อหยังก็ได้ครับ ให้สูตรมันเป็นจั่งซั้น ครับก็ช่วงแรกๆนี่ก็ใส่ปุ๋ยหนักหนาแหน่จักหน่อยครับ ให้มันคุมหญ้าเนาะครับพอมันคุมหญ้าแล้วเราก็คราวนี้ช่วงใส่ ใส่ช่วงสุดท้ายที่จะ ที่จะ อันนี้นี่ ที่สุดท้ายที่จะบ่ได้ใส่อีกแล้วครับ ก็ให้ใส่ปุ๋ยหนักท้ายครับ มันก็สิ รับรวงดีเนาะครับแล้วต้นมันก็สิบ่อ่อนมันต้นมันสิแข็งแรง นี่ครับ นี่ครับหม้องมันห่างหม้องมันบ่ทันแตกกอครับก็มีครับนี่ นี่ครับแต่มันก็เริ่มแตกกอออก ก็บ่เกินเดือนหนึ่งก็เต็มหมดครับหม้องนี้นี่ ก็ แนมบ่สอดดินแน่นอนครับ นี่ครับสังเกตเบิ่งมันสิบ่เขียวแรงปานใดครับสิบ่เขียวแบบ ดำเลยครับ มันสิเขียวแบบพอประมาณครับแล้วใบมันก็สิบ่บ่ปกกันครับใบมันสิสิตั้ง ครับก็คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะครับ การใส่ปุ๋ยข้าว ก็ สูตรไผสูตรมันเนาะครับ แต่ว่าสูตรของผมเอามาให้เบิ่งก็เป็นแนวนี้ ก็ คลิปนี้ก็ มีส่ำนี้ล่ะครับ ครับก็ฝากติดตามช่องผมแหน่เด้อครับ ไอ้ช่องดันให้ฮอดพัน sub นำเขาแหน่ครับ ก็พอเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ก็สิถ่ายเกี่ยวกับการเกษตรทุกชนิดครับ ที่มีให้ถ่ายได้ก็สิถ่ายทุกอย่างครับ แล้วก็เป็นความรู้จากประสบการณ์ที่เคยเฮ็ดมาหลายปีครับ ครับก็ขอจบคลิปแค่เพียงส่ำนี้ส่ำนี้เด้อครับ ขอบคุณที่ติดตามทุกคนครับ สวัสดีครับ